สู้ดิ สู้ บอกให้สู้ไง เดี๋ยวเออตีมัน คือโดนจอม zombie เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันอีกครั้งกับเกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ครับบอกเลยว่านะฮะหลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มเบื่อเกมนี้แล้วถึงแม้ว่าใครจะไม่เบื่อก็ตามแต่ผมนะเนี่ยเออ ก็มีนิดหนึ่งอะนะและเรียกได้ว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะซีรีส์ zombie กับผู้ต่อต้าน zombie ของเราเนี่ยใกล้จะปิดซีรีส์เป็นที่เรียบร้อยผมก็เลยขอตามใจคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะซึ่งมีหลายคนนั้นเนี่ยอยากให้ผมนั้นเนี่ยสร้างผู้รอดชีวิตนะฮะบอกเลยว่าผมเนี่ยจัดให้คุณผู้ชมฮะนี่ เจอในจอนชาวไร่ของผมกันสักหน่อยนี่ฮะคุณผู้ชมฮะจอนชาวไร่ของเรานะฮะเขาคือชาวนาผู้อยู่ในชนบทและเขานั้นก็ได้ถือไม้เอาไว้ไล่วัวไล่ควายนะฮะอืมใช่แล้วเขาก็ได้อยู่รอดมาในยุคของ zombie เขาคือจอนชาวไร่นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอฮะคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยได้สร้างเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นนักเบสบอลนะฮะประจำเมืองของเขานะฮะเขามีชื่อว่า Baseball Man นั่นเองฮะเป็นไงเท่ไหมนี่ถือไม้เบสบอลซะด้วยนะเออจะว่าไปเนี่ยราคาของอาวุธเนี่ยมันต่างกันนะอย่างเจ้าจอนเนี่ยถือไม้ใช่ไหมราคาแค่แปดสิบนะส่วน Baseball Man ของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะเรียกได้ว่า ราคาแพงเอาเรื่องเลยจะว่าไปนะเนี่ยผมได้สร้างเขามานะฮะโดยที่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะนอกจากใส่อาวุธให้เขานะฮะรวมถึง skill ด้วยผมก็ไม่ได้ใส่ให้เขาเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยว่านะฮะ ชาวบ้านสองคนนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยดีกว่านะฮะว่าชาวบ้านสองคนนี้เนี่ยจะสามารถต่อสู้ zombie ได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเอาละเจ้า zombie จงมา เอาละมาแล้วฮะ zombie ลูกกระจอกสามตัวแล้วโอ้โหพี่จอนชาวไร่ของเรานี่เดินนำหน้าไปก่อนเลยฮะด้วยไม้ของเขาเอาโดนจับไปนี่เรียบร้อยโดน zombie กัดอ่ะโดนกัดตัวเรียบร้อยครับตายคู่เลยฮะคือ พวกแกไม่คิดจะต่อสู้ zombie เลยหรือไงวะเนี่ยหรือว่าเราเอา zombie ใส่เยอะเกินไปวะอ่ะเหลือตัวเดียวก็แล้วกันมารุมมันเร็วเข้าชาวบ้านของข้า คุณ คุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยจะสามารถจัดการ zombie ตัวนี้ได้ไหมฮะมาแล้วเอาไม้ฟาดแล้วโอ้โหไม้เป็นบอลฟาดเข้าไป zombie ปลิวหายไปเลยฮะเฮ้ย ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะฮะไหนลองเพิ่ม zombie อีกสักตัวสิไปเฮ้ย zombie ตัวนี้หัวมันโตมากเลยนะตัวใหญ่เนี่ยเอาแล้วครับมาแล้ว Baseball Man ของเราเนี่ยค่อนข้างตีแรงด้วยอาวุธของเขาเอาเหวี่ยงแล้วล้มเอาแล้วเอาแล้วพี่จอนโดนกัดคอ อ่ะเมื่อกี้ตัวเดียวยังสู้ได้เลยพอสองตัวสู้ไม่ไหวเลยโอ้โหแล้วดูพี่จอนฮะ ตายเท่ซะด้วยพิงกำแพงตายเลยนะเนี่ยเออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะเมื่อ part ที่แล้วนะเนี่ยเราได้มีการสับสนนะฮะระหว่างเจ้า hunter แล้วก็ zombie hunter ใช่ไหมคราวนี้ฮะผมได้เปลี่ยนชื่อเจ้า hunter นะให้เป็น crawler นะฮะเออก็ กรงเล็บมหาปลัยของเรานั่นเองและในวันนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะสร้าง unit ใหม่ของเราขึ้นมาเรียกได้ว่าเจ้า unit ตัวนี้นะเนี่ยมีหลายคนนะฮะ request กันเข้ามามากมายนะฮะว่าอยากจะได้มันมามากๆเพราะว่าหน่วย anti zombie ของเรานั้นเนี่ยมีแต่สายโจมตีนะฮะไม่เห็นมีตัว support บ้างเลยวันนี้ฮะผมก็เลยจะสร้างนะฮะหน่วยแพทย์พยาบาลภาคสนามมาเพื่อทำการช่วยเหลือหน่วย anti zombie ของเรานั่นเองพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเอาล่ะมาเริ่มกันเลยหน่วยแพทย์พยาบาลของเราเนี่ยผมจะให้เป็นการโจมตีระยะไกลนะฮะแล้วก็ เราจะเลือกเป็นอืม unit ที่แพงที่สุดอย่างนั้นเหรอเอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยถ้าสมมติเราเนี่ยจะ heal unit ที่แพงที่สุดของฝั่งเราก็คือคนที่มีความสำคัญมากๆเป็นเรื่องที่ดีเฮ้ยแต่จริงๆเราสามารถเลือกได้นะว่าให้เขาเนี่ยล็อกเป้าหมายไปที่ unit ที่เลือดน้อยที่สุดเฮ้ย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยเอาเป็น unit ที่เลือดน้อยที่สุดก็แล้วกันนะฮะทุกคนเนี่ยควรจะเท่าเทียมกันจริงไหมแล้วก็มี comment มามากมายนะอยากให้ผมสร้างตัวขี่ไดโนเสาร์ขี่ม้าสร้างรถถังอะไรแบบนี้นะผมต้องบอกว่าสร้างไม่ได้นะฮะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ เอ่อไม่ได้ support ในในส่วนนี้มานะครับและก่อนที่เราจะเลือกอาวุธคุณผู้ชมฮะเรามาแต่งตัวละครของเรากันก่อนดีกว่าก่อนอื่นเลยเอ่อขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะเอาล่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับหน่วยแพทย์พยาบาลของเรานะฮะผมนั้นเนี่ยจะแต่งชุดให้เขาเนี่ยคล้ายกับหน่วย anti zombie ธรรมดานะและเราก็ใส่ชุดเกราะสีขาวคาดสีแดงนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยพยาบาลให้เขานั่นเองต่อไปฮะอาวุธที่เราจะเลือกให้เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดหนักมากๆนะฮะเพราะว่า อาวุธนั้นเนี่ยจะต้องเป็นการโจมตีระยะไกลนะเพื่อที่เรานั้นจะสามารถเปลี่ยนกระสุนของมันเนี่ยให้กลายเป็นกระสุน healer ได้ซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยก็คงไม่พ้นนะฮะกับพวกปืนนั่นเองนะฮะและเรานั้นเนี่ยอาจจะต้องทำการปรับแต่งหรือเปลี่ยนปืนเอ้ย บาเรต้า ผมคิดว่าปืนนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเขาหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราจับสองมือแบบนี้แต่มันยังดูรูปร่างเหมือนอาวุธปืนมากเกินไปเราควรจะเปลี่ยนสีดีไหมนะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ยาอ๋อถ้ายาเนี่ยยาเลือดสีแดงเหรอผมว่าสีเขียวน่าจะดูเป็นยาดีไหมเฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชมฮะสีแรกมาแล้วนะฮะบอกเลยว่าปืนของเราเป็นปืนยิงยาเฟ้ยเอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับปืนยิงยาของเรานะต่อไปเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปลี่ยนกระสุนของเรากันก่อนตอนนี้เนี่ยเป็นกระสุนธรรมดาเราเปลี่ยนเป็นกระสุนฮิว และคราวนี้ฮะหน่วยแพทย์พยาบาลของเรานั้นเนี่ยก็น่าจะสามารถฮิวเพื่อนได้เป็นที่เรียบร้อย ผมเนี่ยจะให้เลือดเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยนะฮะถือว่าเยอะมากๆแล้วสำหรับหน่วย healer ของเรา และความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะผมให้เป็น สอง เลย damage การโจมตี ผมไม่รู้ว่ามันนับกับความแรงในการฮิวหรือเปล่านะ ผมลองเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า ก่อนก็แล้วกัน Attack Speed นะฮะ หนึ่งจุดห้า ไปด้วยเลยคือฮิวได้แบบรัวๆเร็วๆนั่นเองฮะจะว่าไปเนี่ยเราควรจะใส่ ability ให้เขาสักหน่อยนะฮะหรือว่าความสามารถเสริมกระโดดถอยหลังหลบศัตรูโชกุนดอชเรียกได้ว่าเขานั้นเนี่ยมี skill หลบมาสอง skill เป็นที่เรียบร้อยผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วหรือเปล่าฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยตั้งชื่อเขาว่าหน่วยอะไรดีวะผมเนี่ยจะตั้งชื่อเขาว่าหน่วย Medical นะฮะและเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปเขาสักหน่อยหน่วยพยาบาลของเราซูมเข้าไปซูมเข้าไปอ่าแล้วก็แชะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะพร้อมจะดูความสามารถของเขากันหรือยังฮะเออจะว่าไปผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่าเออเจ้าปืนของมันเนี่ยมันจะยิงฮิวออกมาเป็นยังไงอะนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะ add unit มาให้เขาฮิวสักหน่อยนะเอาล่ะผมเนี่ยจะส่งจอห์นชาวไร่กับเบสบอลแมนไปนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่า สองสอง เนี่ยเขาพ่ายแพ้ไปใช่ไหมสำหรับเอ่อจอห์นชาวไร่กับเบสบอลแมนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อมี healer เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันไปเอาละอุ้ย มันมันฮิวทีเดียวสองตัวเลยเหรอวะบ้าไปแล้ว มาเอาละสู้กับ zombie แล้วฮิว อืมนี่ไงฟาดเขาให้เป็นไงล่ะโดนดูดเลือดตายไปดิ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มัน reload นานจังวะคุณผู้ชมฮะแล้วดูโดนกัดคอนานมากไม่ตายสักทีแล้วตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจะจะว่าไปทำไมหน่วย healer ของเรามัน มันฮิวได้ห่วยแตกขนาดนี้วะเนี่ยไหนเออลองเอาเป็นหน่วยที่แบบยืนแข็งแกร่งนานๆหน่อยสิจะได้ดูว่ามันเนี่ยฮิวนานแค่ไหนฮะ เอาละไปเลย เออ zombie เฮ้ย อืมคุณผู้ชมฮะเราควรจะปรับเขาเรียกว่าการฮิวเนี่ยให้เร็วกว่านี้ไหม หรือว่าเพราะว่าเราปรับกระสุนเนี่ยมันเร็วเกินไปพอมันเร็วเกินไปเห็นไหมมันยิงแบบปรึดหมดยิงแบบปรึดหมดผมว่านะน่าจะเกี่ยวไว้น่าจะเกี่ยวเพราะว่าเราเนี่ยปรับ speed การโจมตีของเขาเนี่ยเร็วเกินไปแต่เอาเข้าจริงนะคุณผู้ชมฮะเร็วมันก็ควรจะดีไม่ใช่เหรอวะไหนผมลองให้มันเนี่ยยิงใส่ unit ศัตรูแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเช็คความสามารถกันสักหน่อยนะฮะเราลองปรับให้ attack speed เหลือหนึ่งดูก่อนสิเอาละมายิง เออมันมันยิงนานกว่าเดิมไหม พอ speed น้อยมันยิงนานกว่าเดิมไหมกระโดดถอยหลังหลบได้อืมถือว่าอาจจะโดนโดนขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราสังเกตเห็นแล้วถ้าสมมติเราปรับเป็นคูณห้า ปึ๊บ เออว่า ผมว่า speed ในการ ในการไอ้นี่มันมันมีผลนะ ว่ากันไหมถ้าสมมติเราปรับเป็นคูณร้อยไปเลยอะ เอาละยิง โอ้ แต่การ reload มันนานอะเออผมว่านะถ้าสมมุติเราปรับแบบยิงช้าๆ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ย เฮ้ย ผมว่าแบบนี้มีประโยชน์กว่านะคุณผู้ชมฮะยิงช้าเนี่ยมันจะฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆเนี่ยผมว่าแบบนี้เนี่ยน่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากๆฮะเอาละเจ้าชาวบ้านลุยเลยเอาละฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเห็นไหมเขาค่อยๆยิงทีละนัดนะฮะมันทำให้แบบว่าเกิดการฮิวขึ้นตลอดเวลาผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆนะฮะกว่าที่เออดีดีกว่าที่แบบฮิวทีเดียวจบอะนะเออมาดิสู้มันนั่นแหละฮิวเข้าไปนั่นแหละดีมากถือว่าอยู่ได้นานไม่ตายด้วยเออยิงเข้าไปนั่นแหละฟาดฟาดอะชะ reload กระสุนคุณผู้ชมฮะ อย่าเข้ามานะเว้ย <laughs> ไอ้โดน zombie กัดนี่ไงฮิวมันซะเลยเออฮิว zombie เพื่ออะไรวะเนี่ยโดนดูดเลือดตาย หรือว่ามันอาจจะฮิวเบาเกินไปเออจะว่าไปผมลองเช็คอย่างนี้ดีกว่าฮะผมนั้นเนี่ยจะสิงเข้ามาใน unit หน่วยโล่นะและดูว่าถ้าสมมติเราโดนกัดเนี่ย วิ เฮ้ยดูเลือดลดดิ เห็นป่ะเลือดลดเสร็จเลือดเพิ่มเลือดลดเสร็จเลือดเพิ่ม นี่ ถือว่าหน่วย healer ของเราเนี่ยก็น่าจะมีอาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดเหรอเฮ้ยเฮ้ย ผมรู้แล้วเว้ยเราต้องปรับเพิ่มความโกงให้เขานะฮะ damage คูณสามนะฮะการ heal ของเขาเนี่ยจะต้องแรงขึ้นมาแบบว่าสามเท่าอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะและมาดูกับการซัด zombie แบบหนึ่งต่อหนึ่งโดยมี healer เนี่ยคอยหนุนหลังอยู่กันดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะไป มาแล้วครับบอกเลยว่าเข้ามามาดิกัดเหรอกัดเหรอโอ้ดิ้นดิ้นไปสู้เขาหน่อยเลยเฮ้ยสู้ดิสู้บอกให้สู้ไงเดี๋ยวเออตีมัน คือโดนจอม zombie เฮ้ย เฮ้ย เขาลุกขึ้นมาได้แล้วเขารอดคุณผู้ชมฮะเขารอดถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดู zombie hunter เนี่ยปะทะกับ crawler กันสักหน่อยดีกว่าผมเนี่ยจำไม่ได้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะนะฮะเดี๋ยวผมลองเอาหน่วยพยาบาลออกก่อนไป ฟึบมาแล้วดังเป้งดังเป้งฟาดเข้ามาอีกเอาดิเฮ้ยเอายังไงอุ้ยโดนเตะโดนเตะอืมกระเด็นเรียบร้อยเอา แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าเพราะว่าหน่วย anti zombie นั้นเนี่ยมันต้องแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วอะจริงไหมถ้าอย่างนั้นลองแถมลูกกระจอกไปอีกสองตัวซิจะเกิดอะไรขึ้นฮะมาแล้วเอาดิจัดลูกกระจอกมันก่อนเลยมาอุ้ย อุ้ย มันตายเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะแบบนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วการออกโรงของหน่วยแพทย์พยาบาลลุยมาแล้วครับเฮ้ย หน่วยแพทย์โดนโจมตีอุ้ยอุ้ยหน่วยแพทย์ลุกขึ้นมาหน่วยแพทย์ยังไม่ตายแล้วมาแล้วมาแล้วได้ฮิวไปหน่อยหนึ่งแล้วฟาดเข้าไป crawler ตายฮะอุ้ย เกมพลิกคุณผู้ชมฮะตอนแรกผมนึกว่าฝ่าย anti zombie จะพ่ายแพ้ซะแล้วนะเนี่ยแต่ด้วยความที่ healer เนี่ยเป็นตัวล่อชั้นดีนะ crawler กระโดดใส่ healer ก่อนแล้ว healer เนี่ยหันมาฮิวเพื่อนให้ด้วยแล้วเพื่อนจัดการ zombie สองตัวนี้ตายแล้วก็ค่อยมาจัดการปราบเจ้า crawler ทีหลังถือว่าตอบโจทย์คุณผู้ชมเอาล่ะแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วกับการป้องกันฐานทัพของเราเพื่อไม่ให้ zombie นั้นมันบุกทะลวงเข้ามาได้เอาละก่อนอื่นเลยนะฮะเราเนี่ยวางเออ เฮ้ หัวหัวเล็กไปปะวะอืมไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองของเรามาเป็นที่เรียบร้อยนะกับจอห์นชาวไร่แล้วก็เบสบอลแมนนะฮะแล้วก็มีท่านนายพลนะฮะมายืนสั่งการบอกว่าพวกแกห้ามไปไหนนะเฟ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะจัดวางเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหน่วยต่อต้าน zombie ของเราเนี่ยได้ตรึงกำลังไว้ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นหน่วยโล่หน่วยพยาบาลนะฮะที่รอ เขาใส่แว่นดำเหรอ ทำไมทำไมตาเขาเป็นอย่างนั้นล่ะเนี่ยฮะเอาล่ะแล้วก็มีหน่วยซามูไรไม่ไม่ใช่ต้องบอกว่าหน่วย zombie hunter ของเรานะฮะหน่วย เอ็ม สิบหก ทุกอย่างเนี่ยพร้อมเป็นที่เรียบร้อยผมเนี่ยใส่หน่วยแพทย์พยาบาลของเราเนี่ยไปถึงสี่ตัวด้วยกันและเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะเจ้าพวก zombie พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถทะลวงหน่วย anti zombie ได้หรือเปล่าครับลองแค่ zombie ลูกกระจอกก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไปดูกันลุยเอาละฮะเกิดการยิงจากด้านบนลงมาโดยหน่วย เอ็ม สิบหก นะฮะแล้วมีการยิงปืนขึ้นฟ้าจากหน่วย General ของเราไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันแต่บอกเลยว่าผิดกฎหมายแล้วเฮ้ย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  ไปไหนวะน่ะ แล้วหน่วย เอ็ม จี แอล เขาทำอะไรครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะแล้วดูครับ healer ยิงมั่วซั่วไปหมดนะฮะหันไปฮิวอะไรก็ไม่รู้ฮะและ มั่วซั่วมั่วมากๆแล้วมาแล้วครับมาแล้วยิงกันเองแล้วฮะตอนนี้ฮะเหมือนว่าไม่มีอะไรจะทำนะหันยิงกันเองไปก่อนแล้ว zombie ตายหมดแล้วอย่างนั้นเหรอในเมื่อเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะส่ง zombie วี สอง เข้าไปเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่หน่วย zombie ของเราเดี๋ยวเราไปดูกันไป มาแล้วฮะเริ่มยิงมั่วซั่วกันอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วมีการ <laughs> มันหันยิง เอ็ม จี แอล ไปทางนู้นทำไมวะผู้ชมเห็นปะ มันยิงมั่วซั่วมากเลยแล้ว จะเฮ้ย อะไรของพวกเขาวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมยิงกันเองแล้วมาแล้วท่านนายพลท่านนายพลร่วงมาแล้วครับ ไม่รู้แหละท่านนายพลบอกว่าอยากซัดเหลือเกินแล้วมาแล้วหน่วย เอ็ม จี แอล เริ่มยิงเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะแล้ว พุ่งไปนู่นแล้ว อุ้ยมาแล้วบุกเข้ามาแล้วบุกเข้ามาแล้วยังไง ฮิวฮิวเร็วเข้าโอ้นั่นแหละช่วยกันฮิวได้ดีมากวิหน่วยโล่ไม่ตายสักทีนะฮะแต่เหมือนว่าจะตายเพราะ เอ็ม จี แอล มันซัดพวกเดียวเองเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะมาแล้วครับชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไอ้ zombie ตัวนี้มันถึกเหลือเกินและไม่มีใครมาช่วยยิงเลยหรือไงพวกแกยืนดูกันอยู่นั่นแหละเฟ้ยอืม เฮ้ยทำได้ดีทำได้ดีมากๆเจ้า เหมือนลูกซองยิงโดนท่านนายพลนะคุณผู้ชมฮะว่ากันไหมและนี่ฮะ นี่ไงฮิวเข้าไปดิบอกเลยว่าหน่วยโล่ของเราแบบอึดถึกทนมากๆฮะโดน zombie กัดเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะด้วยความที่มีหน่วยแพทย์พยาบาลของเราอยู่นะฮะแล้วหันไปฮิวอะไรนี่หันมาฮิวตัวนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กบฏคุณผู้ชมฮะกบฏคุณผู้ชมเห็นกบฏไหมไอ้นี่นี่มันเป็นตัวเออเฮ้ยเดี๋ยวนะ zombie บุกเข้ามาได้ไงเนี่ยและไอเนี่ยมันยิงเพื่อนตัวเองทำไมผมกำลังสงสัยมากๆอุ้ยแล้วมาแล้วฮะ หน่วยฮิว ฮิวพยายามไปฮิวหน่วยโล่และหน่วยโล่ลงไปตรงนั้นทำไมก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะยังเหลือ zombie อีกเป็นกองทัพเลยนะฮะพยายามจะคลืบคลานขึ้นมาเพื่อที่จะบุกเข้าไปแล้ว คือเดินอีกนิดนึงเนี่ยก็สามารถขึ้นเนินได้แล้วนะเอาแล้วมันเดินขึ้นไปจนได้ฮะคุณผู้ชมมามาแล้วโดนซัดไปก่อนเลยฮะผมว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยได้ต้องมีการจัดตั้งกองทัพของหน่วยแอนตี้ zombie กันใหม่ไว้คุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ยแบบนี้เนี่ยไม่ work ยิงกันเองตายหมดนะฮะผมว่านะยังไง zombie ก็ไม่สามารถบุกเข้าได้แล้วล่ะเราเริ่มกันใหม่ดีกว่าฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมได้ปรับเปลี่ยนกองทัพของเราสักเล็กน้อยนะครับผมได้เอาท่านนายพลออกเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าผมสังเกตว่าพอท่านนายพลมันมายืนชูไม้ชูมือแถวนี้เนี่ยไอหน่วย เอ็ม จี แอล กับหน่วย เอ็ม สิบหก เนี่ยมันยิงมั่วยิงซั่วเหลือเกินนะฮะฉะนั้นผมจะลองไว้แบบนี้ดูนะฮะและเดี๋ยวเราก็เอาหน่วยทัพหน้าของเราออกไปเป็นแก๊งซามูไรของเราแทนแล้วก็มาดูกันไป นี่ฮะเริ่มยิงแล้วเริ่มจะจะจะ คุณผู้ชมเห็นไหม มันหันไปยิงด้านหลังเว้ยหรือว่าเพราะระยะการโจมตีมันไม่ถึงและกระสุนเนี่ยมันยังไม่เสร็จแล้วมาแล้วฮะหน่วยซามูไรของเราตายเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าเข้าไปทำไมแล้ว เอ็ม จี แอล ทำได้ดีโอ้โหยิงซัดแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับหน่วย เอ็ม จี แอล นะฮะออกมาบูออกมาบูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแบบนี้ก็ตายเซ่อุ้ยมันทำได้ดีมากฮะคุณผู้ชมฮะยิง zombie ตายเกลี้ยงเลยอืมอุ้ย หน่วย หน่วย sniper ยิงมาจากไหนวะน่ะ รวมเป็นที่เรียบร้อยครับยิงซัดเข้าไปฮะโอ้โห ผมว่านะเว้ยไอ้หน่วย เอ็ม จี แอล เนี่ย กระสุนเนี่ยพอกดไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะยิงจนหมดไงคุณผู้ชมฮะและด้วยการที่ถ้าเขาหันหน้าผิดด้านเนี่ยมันก็เลยจะยิงไปโดนพวกเดียวเองนั่นเองนะฮะและตอนนี้ฮะ zombie ติดแบบนี้เนี่ยเสร็จเขาอย่างแน่นอนฮะป้างเขาให้หาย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  ระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะและหน่วย healer ของเรานี่ โทษนะ พวกแกมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยนู่นเขาสู้รบกันอยู่นู่น บ้าปะเนี่ยฮัลโหลคุณผู้ชมฮะ แทนที่จะไปช่วยเพื่อน แทนที่จะไปช่วยทัพหน้าของเราแต่ถือว่าทัพหน้าทำได้ดีนะฮะยกเว้นหน่วยซามูไรของเราที่ พุ่งไปตายก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยฮะเอาล่ะหน่วยแอนตี้ zombie ของพวกเราจะต้องปกป้องประชาชนไว้เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและหน่วย zombie ของเรานะฮะส่งไปแทบจะครบทุกตัวยกเว้น tanker นั่นเองนะฮะนี่ Crawler มาแล้วสองตัวเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป มาโห กระโจนเข้าใส่ไปที่เรียบร้อยครับกระโดดข้ามกำแพงกันเลยทีเดียวนะฮะทั้ง Boomer และ Crawler และพุ่งเข้ามาใส่แบบนี้นะฮะมีการซัดกันแบบนัวๆอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะและดูครับโอ้โห Crawler เข้ามาซัดและซามูไรไปไหนหมดวะเนี่ย หน่วยซามูไรเอ้ยต้องบอกว่าหน่วย zombie hunter สิหน่วย zombie hunter โอ้โหและระเบิดบึ้มตรงนี้นะฮะมีการกระชากของหน่วย Boomer และมีการปายาขึ้นมามีการเอาเดี๋ยว มันฮุกกันเองทำไมวะตรงนี้เนี่ยอ๋ออาจจะดึงขึ้นเนินเหรอดึงขึ้นเนินอย่างนั้นเหรอ sniper sniper โดน hook ร่วงลงมาอย่างแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะและนี่ฮะบุกเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วมาแล้ว zombie hunter ยังยืนอยู่ zombie hunter ยังยืนอยู่พยายามฟาดฟันกับพวก zombie และ Crawler ร่วงเป็นที่เรียบร้อยครับบอกเลยว่า Crawler ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ healer ยังอยู่คุณผู้ชมฮะ ไม่สิต้องบอกว่าหน่วย medical ของ ของ anti zombie สิอ่าเขายังอยู่นะฮะและดูฮะหน่วยซามูไรของเรานะมาแล้วฮะมาแล้ว zombie มันเริ่มบุกเข้ามาหน่วยโล่ของเราแยกซ้ายขวานะฮะเพื่อทำการป้องกันไว้ท่านนายพลพยายามยิงสู้ช่วยอยู่และซามูไรมาซามูไรยังอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอมาฮะเขาพยายามต่อสู้อยู่แล้ว เดี๋ยวนะไอ้ healer มานี่ แกต้องไป heal ซามูไรให้ข้า heal เอ้ยเจ้า heal ซามูไรไม่ใช่ heal zombie heal ซามูไร พอเราล็อกเป้าเองเนี่ยมันมันหันไปหามันหันไปหา zombie หมดเลยคุณผู้ชมฮะเอาละมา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 นี่ฮะไปนั่นแหละดี heal ซามูไรไว้อ่ะโดนกัด zombie พวกนี้มันไม่ตายอย่างนั้นเหรอเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะโดนหลอกฮะเอาละ zombie hunter จัดการพวกมันโอ้โดนรุมสามแบบนี้ครับเตะออกไปหนึ่งเตะออกไปสองร่วงเป็นที่เรียบร้อยทำไงดีวะเนี่ย zombie hunter ของเราตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ฮะหน่วยโล่ของเราพยายามออกมาซัดด้วยลูกซองไปก่อนยิงซ้ำ นี่ไงเอาโล่กันได้ Hooker พยายามจะ hook แล้วโดนกระโจนใส่กระโจนใส่แบบรัวๆแล้วยังไงสู้ไหมสู้สู้แต่สู้ไม่ไหวฮะคุณผู้ชมฮะและด้านในยังเหลือหน่วย zombie hunter อยู่หน่วยหนึ่งพร้อมกับหน่วยโล่อีกสองผมว่าเขาน่าต่อต้านได้อยู่ฮะ ยิงมันเข้าไปใหญ่มันเข้ามานั่นแหละดี ยิงมันยิงนั่นแหละซัดเข้าไป ท่านนายพลทำได้ดีมากๆเลยนะช่วยยิงได้ดีเอาละมาแล้วฮะ และซามูไรยืนดูอยู่ครับเพราะว่าได้รับคำสั่งมาให้อยู่เฉยๆนะและดูครับหน่วยลูกซองพยายามซามูไรเข้าไปแล้วฮะซัดเข้าไป zombie ตายหมดหรือยัง ผมว่านะเว้ย ผมว่านะเว้ย ไอ้กระจุกนี้เนี่ย มันควรจะตายได้แล้วเอางี้ดีกว่า เอาละท่านนายพล ท่านจะต้องเสียสละสักหน่อยนะไป ส่งไปเอาละใครจะส่งกองกำลังทหารของการท่านจะเดี๋ยวชาวบ้าน ชาวบ้านชาวบ้านซ่าเหลือเกินคุณผู้ชมฮะเอาละ ชาวบ้านซ่าเหลือเกินชาวบ้านอยากจะไปด้วยมากๆฮะให้ตายเซ่ไม่เป็นไรปล่อยชาวบ้านไปก็แล้วกันนะฮะและตอนนี้ฮะแก๊งซามูไรของเรานะออกไปสู้ไปที่เรียบร้อยแล้วโดนกัดตายแล้วชาวบ้านฮะมาซัดกับ zombie ตัวตัวแล้วโดนอืมโดนกระชากลากลงไปดูดเลือดตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ฮะเดี๋ยว Hooker Hooker พยายามจะมาซัดกับหน่วยโล่ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เข้ามาเลยเจ้า Hooker แกน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฟ้ย เอาละเดี๋ยวข้าจะเป่าแกด้วยลูกซองพิฆาตของข้าเนี่ยแหละนี่ไง ปิวตกไปเลยคุณผู้ชมฮะและคราวนี้ครับ ท่ามกลางซากศพอันมากมาย กับ zombie ลูกกระจอกตัวสุดท้ายที่จะโดนลูกซองข้าเป่า นี่ไงนี่ไงซัดไปสองยังยังไม่ตายซัดซ้ำนี่ไงเรียบร้อยร่วงไป เฮ้ย หน่วย anti zombie ของเราถือว่าทำได้ดี แต่เพราะว่าเมื่อกี้นั้นเนี่ยมันยังไม่มีเจ้า Tanker ยังไงล่ะ เอาละคราวนี้ฮะผมเนี่ยจะเพิ่มหน่วย zombie hunter เข้าไปด้วยนะฮะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยมี Tanker เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะเออจะว่าไปเอาหน่วย เอ็ม จี แอล เนี่ยมายืนแบบทับหน้าไว้สักเอ่อสักสองตัวก็แล้วกันนะเอาไว้เคลียร์ฝูง zombie ครับไป มาแล้วฮะมาแล้วกระโจนมันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมฮะเจ้าเอ่อ Boomer กับ Crawler นะฮะมันเข้ามาแบบนี้มีการซัดกันแบบนัวๆและมีการดูดเข้ามาด้วยระเบิดของ Boomer และ Tanker มันบุกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับแล้วดูฮะมีการระเบิดพลังสู้กันนะฮะระหว่าง zombie hunter กับ Crawler และมันล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเอ่อ zombie hunter นะและ zombie hunter พยายามสู้กับ Tanker อยู่ฮะและ Tanker ทุบเข้าไปหายเกลี้ยงเลยฮะคุณผู้ชมฮะคราวนี้ฮะมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับแล้ว Hooker มาทะลวงเข้ามาได้ทุกอย่างมาทะลวงเข้ามาได้ด้วยพลังของ Tanker จริงนะฮะและตอนนี้ Tanker ตายเป็นที่เรียบร้อยครับยังเหลือหน่วยซามูไรอยู่นะฮะหน่วยซามูไรโดนดึงไว้นะฮะดึงไว้พร้อมกับมีการปายาใส่ทำให้เขามึนนะและมีการระเบิดพลัง enrage เข้ามาพยายามสู้อยู่และเดินตก ด้วยความมึนงง แต่ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคุณผู้ชมฮะผมไม่รู้ว่าที่เขาตายตายกันเนี่ยเพราะว่า Boomer เนี่ยมันลากกระชากมารวมตรงกลางแล้วก็หน่วย เอ็ม จี แอล เนี่ยซัดกันเองหรือเปล่าฮะอย่างว่าแหละพื้นที่นี้เนี่ยมันค่อนข้างเสียเปรียบนะฮะสำหรับเอ่อมนุษยชาติของพวกเรานะเพราะว่าถ้า Tanker เนี่ยมันพุ่งเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่ากระเด็นปิวหายหมดอย่างแน่นอนเอาละคราวนี้อีกรอบนึงไปมาแล้วครับเดี๋ยวเราดูแบบโอ้โหแล้วผมใส่ healer ไปเยอะมากคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วฮะกระโดดเข้ามาแล้ว Crawler กับ Boomer ฮะแล้วดูฮะเดี๋ยวจะมีการระเบิดนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยปิวไปไหนล่ะเฮ้ย เอาละมาละ Boomer ระเบิดดึงรวบครับดึงรวบครับฟับโอ้โหโดนรวบเป็นกระจุกและรวบไปแล้วฮะหน่วย hunter zombie ของเราเออ zombie hunter ของเรานะเฮ้ยแต่ Tanker ตายเหรอ เฮ้ย Tanker ตายเร็วมากเลยนะ ถือว่า zombie hunter ทำได้ดีใช่ไหมแล้วมาแล้วโอ้โหพุ่งกระโจนเข้ามานะด้วยด้วยผลธงของเขานะฮะมาแล้ว zombie ฝูงใหญ่มันบุกเข้ามาแล้วหน่วย เอ็ม จี แอล ยิงเร็วอุ้ย Tanker มันยังไม่ตายแล้วยิงซัดเข้าไปแล้วครับแล้วโดนกระโดดกัดคอไปก่อนนะฮะทำไงดีวะเนี่ยทำไงดี ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอืมนั่นแหละซัดมันเข้าไปอย่าให้มันรอดไปได้สักตัวอุ้ยแล้ว zombie ครับรวมเป็นกระจุกตรงนี้นะน่ากำลังสู้กับหน่วย zombie hunter อยู่นะฮะน่ากำลังรุมเขาอยู่อืมซัดเข้าไปฮะ อืมแบบนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับแล้วดูฮะดูพลังการฮิวครับฮิวรัวๆแบบนี้มาแล้วฮะหน่วย zombie hunter อีกตัวหนึ่งฮะกำลังจะบุกเข้าไปบุกทะลวงเข้าไปฟันพวกมาเร็วเข้าเฮ้ยตรงนี้ zombie ตายหมดยัง เหมือนว่า zombie ตรงนี้เนี่ยน่าจะเกลี้ยงแล้วฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มี Nurse โอ้โหวิ่งเร็วมากครับวิ่งเร็วมากด้วยพลังของธงนะฮะ ตรงไอ้ตรงนี้มันติดมันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดินมาอีกนิดนึงก็เดินอ้อมมาได้แล้วแล้วนี่ฮะมีการต่อสู้กันอยู่ตรงนี้ คือยังไงอะ มันมีซาก zombie หล่นอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ยผมว่ามันต้องใช่อย่างแน่นอนฮะแต่บอกเลยว่า zombie ตัวหลักๆของพวกเขาเนี่ยตายไปหมดแล้วละมาแล้วฮะเอาแล้วเอาแล้วสมุไรหลุดมาแล้วแล้วอืมโดนโดน nurse โดน nurse นะฮะแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว zombie บุกเข้ามาแล้ว nurse ปายา nurse ปายาเฮ้ยกระเด้งขึ้นไปด้านบนได้ไงวะเนี่ยมาเลยมาเลยมาเลยอุ้ยล้มล้มสะดุดล้มนี่ไงเตะไปก่อนฮะ zombie พุ่งเข้ามา ยอมที่ไหนยอมที่ไหน zombie กลับเข้ามาอีกตัวสองตัวฟาดเข้าไปร่วงหนึ่งฟาดไปร่วงสองและโดนเรียบร้อยครับดาบตกไปแล้วฮะพ่ายแพ้ไปฮะยังยังเหลือข้างในอยู่ยังสู้ได้อยู่นี่ฮะ zombie hunter ของเรายังยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ และยิงจากระยะไกลอยู่ครับหน่วย เอ็ม สิบหก ของเราทำหน้าที่ได้ดีอยู่ เอายังไงเอายังไงฮะเอายังไงผมว่านะ เอ้าท่านนายพลปล่อยพวกเขาไปซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออท่านนายพลล้มพอท่านนายพลล้มเนี่ยมันจะทำให้นะฮะการโฮธงเนี่ยของเขาเนี่ยหยุดชะงักไปถือว่าทำได้ดีมากๆเอาละรอครับรอรอดูครับว่าชาวบ้านว่ะชาวบ้านมันบุกทะลวงไปว่ะชาวบ้านบอกไม่ไหวแล้วเว้ยอยากจะสู้เหลือเกินจะอุ้ยจบแล้วคุณผู้ชมอุ๊ย หน่วย zombie hunter มาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยถือว่านะฮะพอมี healer ขึ้นมาเนี่ยหน่วย anti zombie ของเราทำได้ดีมากขึ้นฮะเอาล่ะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับหน่วย Medical ของเรานะก็ถือว่านะฮะทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆเลยและสำหรับในเกม TABS นี้นะฮะก็ขอปิดซีรีส์ zombie แล้วก็หน่วย anti zombie ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะไว้เดี๋ยวถ้าเกมเนี่ยมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่เนี่ยเราค่อยกลับมาเล่นกันอีกครั้งนะเพราะว่าถ้าผมเนี่ยมัวแต่เล่นเกมนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวช่องนี้เนี่ยจะต้องโดนเกม TABS กลืนกินอย่างแน่นอนฮะฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในซีรีส์ใหม่และส่วนเกมนี้เนี่ยก็รออัปเดตไปก่อนนะนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า